โอ้โห ทุกคนเรามาอีกเมืองนึงแล้ว เมืองใหญ่มากๆ แสงสีเสียงคือน่าเดินมาก
Whoa. The night is as bright as the day here.
กลางคืน ที่นี่สว่างเหมือนตอนกลางวันเลย
It's totally different from living in the mountains.
มันช่าง แตกต่างกับการใช้ชีวิตบนภูเขา
When does everyone sleep?
คนพวกนี้นี่เขานอนกันตอนไหนเนี่ย อ่ะ ไป ได้เดินเล่นกับเนซึโกะ เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ทำไมหน้าตาเราดูจริงจังแล้วเนซึโกะตาปลือขนาดนั้นล่ะ เฮ้ย โห น่าช็อกมากทุกคน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
That scent.
กลิ่นนั่นมัน
Why is it here? And why now?
ทำไมตรงนี้ ทำไมตอนนี้อ่ะ
I remember.
ฉันจำได้แล้ว
Muzan Kibutsuji!
ไอ้มูซานั่นไง อือหือ เข้มข้น
He's here, just up ahead.
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างหน้า นี่เอง
I won't let him get away.
ฉันจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปได้
Not a chance!
ไม่มีทาง มา เราลองกดตามกลิ่นอสูรไปดู อือหือ วิ่งยาวไปเลย เฮ้ยนั่น ผู้ชายใส่หมวก เฮ้ย เจอแล้ว เราเจอแล้วทุกคน อย่ามาทำเป็นตีหน้าซื่อนะ
Muzan Kibutsuji!
มูซาน นายโดนแน่ ป๊าป๊าคะ อ้าว หักมุมเฉย อะไรกันเนี่ย ทำไมมันใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ธรรมดาคนนึง ล่ะ
I'm sorry, is there something I can do for you?
ขอโทษ นะมีอะไรให้ผมช่วยไหม
Do you need help?
คุณดูสับสนนะครับ
Darling, what's the matter?
ที่รักเกิดอะไรขึ้น
They're human. Girl and the woman.
พวกเขาเป็น มนุษย์
Their scent is human.
เด็กหญิงกับผู้หญิงคนนั้นมีกลิ่นของมนุษย์
Who is this boy?
เด็กหนุ่มคนนี้เป็นใครน่ะ
I really... I've never seen him before.
ผมก็ไม่รู้จักเขามา ก่อนเฮ้ย
Thought that I was someone else.
เห็น เมื่อกี้ไหมทุกคนมันควร เย่แล้ว หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
Listen, you need to worry. It's all right.
ไม่เป็นไร อย่ากังวลนะ
This man hasn't killed any.
ผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้ฆ่าใคร
I can't leave.
แต่ฉันก็ไม่สามารถปล่อยให้ผู้ชายคนนี้อยู่คนเดียวได้ อุ้ย เราปล่อยไม่ได้ทุกคน เราต้องปล่อยมูซานออกไป
Muzan Kibutsuji! No matter where you go,
มูซาน ไม่ว่านายจะไปไหน
promise you
ฉันสัญญาว่านายจะหนีฉันไม่พ้น อ่า ตำรวจมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ย นั่นมัน
Scent of illusory blood.
เลือดเสน่หากลิ่นภาพฝัน
Visual.
เฮ้ย งง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
That smell.
กลิ่นนั่นมัน
What is it?
อะไรกันเนี่ย ทำไมดอกไม้เต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย มองไม่เห็น อะไรแล้ว
Is this some kind of spell?
นั่นมันคาถาอะไรกัน
Yes, I am a demon.
ใช่แล้ว ฉันเป็นอสูร แต่ ฉันก็เป็นหมอนะ
I want to help.
แล้วฉันก็ อยากช่วยนายฆ่ามูซันนั่นด้วย
And I want to destroy Kibutsuji.
แล้วพวกท่านเป็นใครกันแน่
Just who are you?
Let's talk more about this later.
ไว้ค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังเถอะ ก่อนอื่นเลยเราต้อง
First, we need to...
รักษาชายคนนี้ก่อน
I'll take them to my clinic.
โอเค เรากำลังตามสองคนนั้นไปคลินิก โอ้โห หายตัว ผ่านประตู ไปด้วย แล้วด้วย
If you study all that blood,
นอกจากท่านจะศึกษาเลือดของอสูรแล้ว
and you can create this medicine,
ท่านยัง สามารถสร้างยาได้ด้วย
then it won't just be Nezuko, will it?
ถ้ารักษาเน ซุโกะให้หายเป็นมนุษย์
A whole lot of other people will be saved too.
ได้ แล้วก็จะสามารถช่วยคนอื่นได้อีกมาก
Yes, they will.
ใช่แล้ว เฮ้ย
Oh no.
ไม่นะ ทุกคนหลบ โอ้โหลูกบอล ลูกบอลมา ลูกบอลมาแล้ว เฮ้ย เราก็ยานั้นๆนะคะทุกคน
Turns out you were right, Yahaba.
กลายเป็นว่านายพูดถูกนะยาฮาบะ ตึกนี้มันซ่อนอยู่ตรงนี้
This building just materialized out of nowhere.
นี่เอง
The handiwork of someone using a blood demon art that can hide objects.
มันเป็นผลงานของ คนที่ใช้ศาสตร์แห่งเลือด อสูรที่ใช้ในการซ่อนวัตถุต่างๆ
But that won't erase their footprints.
แต่มันก็ไม่สามารถหลอกตาข้าได้หรอก นะ
You can't fool my eyes.
อือหือมาสองตัวเลยนะ งานช้างแล้วเรา งั้นพวกเจ้าเตรียมตัวตายกันได้เลย ว้าวว้าวเราจะสู้ยังไงเนี่ย ดูเขามีหกแขน เรามีแค่สองแขน นี่เจ้านักล่าอสูร ดูสิว่ามีอะไรแปะอยู่ที่หน้าผากนาย อือหือ มีเหมือนยันแปะอยู่บนหน้าผากเรา
When did that get there?
มันจะช่วยบอกทางให้นาย นายจะเห็นการโจมตีของมันเป็นลูกศร โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอะมันจะรวมพลังกันเหรอ โอ้โอ้บอล บอลหล่น บอลหล่น โอ้ย เราต้องหลบลูกบอลแล้วก็สู้กับมันไปด้วย ไป ประชิดตัว โอ้โหบอลเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ยลายตาปวดหัว ถ้าพวกมันเป็นอสูรข้างขึ้น อย่าประเมินมันต่ำไปล่ะ พวกมันมีพลังมากกว่าอสูรที่นายเคยฆ่าทั้งหมด ท่านหญิงทามาโดะ เรารีบหนีกันเถอะ อย่าเพิ่งไป มาช่วยกันก่อน โดนลุมแล้วเนี่ย เบาได้เบา เบาได้เบา เตรียมวิ่ง เตรียมวิ่งแล้ว เตรียมวิ่งแล้ว มาดิ เอ้ย อู้อู้ประชิดตัว ประชิดตัว ใส่รัวๆ โอ้ย มันตายยากตายเย็นเหลือเกิน
Gonna have some fun before we take the Demon Slayers.
เอา ล่ะ เรามาสนุกกันก่อนที่เราจะตัดหัวนายกันเถอะ มาเลยเด็กสาวคนนั้นเป็นรายแรก พวกเจ้าเตรียมตัวตายซะ เฮ้อ เนซึโกะจะสู้ไหวไหมเนี่ย เนซึโกะ ตามตัวนั้นไปนะ เดี๋ยวพี่จะจัดการตัวนี้เอง บอลของข้าจะทำให้ร่างกายของเจ้ากลายเป็นรูโบนะ อืม จะดูถูกฝ่าเท้าพิฆาตของเนซึโกะเกินไปแล้ว
You're a stubborn one.
เจ้านี่มันดื้อดึงจริงๆ
Time to get
โอเค เอาจริงแล้วนะ มาเราพร้อมหลบแล้ว ไหน ไหน ฝ่าเท้า หูยสวยสวย ไป ต่อ ต่ออย่าให้มันตั้งหลักได้
Lady Tama, what does this mean?
เป็นไง ไงล่ะ เอ้ายังลุกขึ้นมาได้อีก ตัดภาพมาที่ทันจิโร่ของเรา ข้าว่านี่แหละ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วเจ้านักล่าอสูร และมันจะเป็นการตายอย่างน่าอนาถที่สุด ฉันต้องใจเย็นเข้าไว้ ห้ามสมาธิหลุดเด็ดขาด
I just have to keep an eye out
ฉันต้องหาโอกาสที่จะเข้าประชิดตัว และทำให้มันหนีไม่ได้ มา นายจะมาไม้ไหน ยิ่งมองนายก็ยิ่งรู้สึกสกปรก อย่ามาเข้าใกล้ข้านะ
He's using those
มันใช้ลูกศรทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงตัวมันได้
Would you stop kicking up
หยุดทำให้ฝุ่นมันคลุ้งกระจายไปทั่วได้แล้ว ข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ ใจเย็นนะ โอ้โอ้โหยบิน เมื่อกี้เราบิน บินอีกแล้ว โอ้โหย X โอ้ยสนุกจังเลย หยุดได้แล้ว โอ้โห เฮ้ย อย่างกับเล่นรถไฟเหาะ ถึงตาเราแล้ว ไป คอมโบ ต่อเนื่อง อย่าให้มันฆ่าเราได้
I'll make you pay for this!
เราเริ่มจับทางมันได้แล้ว หลบหลัง ฟาด โอ้ ไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง วู้ได้แล้ว ได้แล้ว เป็นไงล่ะ พร้อมตัดหัว ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว กด บี สร้างกระแสน้ำขึ้นมารอบตัว มาดี เจ้าอย่าหวังเลย เอ้ย กด Y Y รัวๆ ฉันต้องทำได้ รูปแบบที่สอง กดขวา ฉันต้องเอาเลือดของอสูรมาให้ได้ ฉันต้องการยารักษาเนซึโกะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
Whatever demons I have to.
ฉันจะสู้กับอสูรทุกตัว เอากังหันน้ำไปกิน